สวัสดีค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ เป็นหัวข้อที่ สิบ ค่ะ ติดตั้งโปรแกรม Crystal Report นะคะ เราก็จะใส่แผ่นโปรแกรมก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปที่โปรแกรม Crystal Report นะคะ ติดตั้งเพื่อใช้งานโปรแกรมเงินเดือนนะคะ แล้วก็กดที่ Setup นะคะ กดโอเคค่ะ กดตรงรูปคอมพิวเตอร์นี้นะคะ กด Yes นะคะ กด Yes ค่ะ กด Yes อีกครั้งนะคะ กดโอเคนะคะ ค่ะสำหรับการติดตั้งโปรแกรม Crystal Report ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ